ซื้อกันเทเลยซื้อกันเทเลย
เอ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
เข้าแก๊งเหรอ
ตอนแล้ว2 วิเมื่อกี้
เฮ้ยมอร์นิ่งอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนวะ ไหน
กูอยู่นี่มา
มา4-3กับ
ลูกกูตาก็แตกเปลี่ยนจ้า
เรียบร้อยโง่
เอาไปหนึ่ง แมวนี่สัตว์
ไอ้พวกกระจอกวันนี้มึงต้องเจอของจริงไอ้เหี้ย
พวกกระจอกไอ้เหี้ยกูขอดิหนวด
ตีมันนี้ตีได้เพื่อกากได้เพื่อกากได้เอ๊ะอุ้ยโดน
ไอ้เหี้ย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเด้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 
ทีละคนพี่ทีละคน
โง่
โอ้ย
กระจอก
แตกไปเฮีย
ไอ้กากโอ้ชิบหายเล่นอย่างงี้
แอลวะ แอลเหรอ
ไปแล้วหนึ่ง
เอา
ไอ้โรเลอร์น้องอย่าเข้าหน้านะ เฮ้ยไอ้บอย น้องพี่เป็นแสงไว้มาดาวดิมาดาวดิ
โง่จังเลย
ยูไอ
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่
แซว
ไอ้อะไร ไปลุงว่าไงลุง
เอางี้ถอยไปเฮ้ย
ลุงไปไหนลุง ลุง ลุง ลุงลุง อะไรอย่าทำอย่าทำอย่า
ที่ทำ
ควาย
เรียบร้อยลงหมด
เอ๊ะ
เอาขี้นะเอา เอาขี้แล้วนะ ไอพี่รังแกนี่รังแกนี่เพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่อยู่เงียบเลยอ่ะเพื่อนไม่อยู่เงียบเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่ารังแกเขาดิ เกาะแตกเกาะแตกให้มันเปลืองเกาะให้มันเกาะเล็กให้มันเกาะเล่น
เออเจ๊จะได้เอาเปลืองเกาะเปลืองเกาะนะเปลืองเกาะนะไอพี่ได้ข้างระวัง
ตัว คนนี้อย่างนี้ไหม
นี่